Happy Workplace Read and Share ข้อมูลความรู้เพื่อสมดุลชีวิต Work Life Balance ในโลกสามใบของคุณ ชีวิตส่วนตัว ครอบครัว และงาน หากเรียนรู้ฝึกฝนที่จะรับมือกับสถานการณ์อย่างที่เป็นจริง โดยไม่กดดันตัวเองมากเกินไป ต้องไม่ลืมว่าตัวเราคือคนสำคัญที่สุดที่ต้องถนอมไว้ให้ดี และนี่คือวิถีของ SandwichGeneration ที่จะดูแลตัวเอง ที่ผ่านมาเรารู้จักแต่ Gen X Gen Y Gen Z แล้วก็ Gen Alpha นะคะ แต่ตอนนี้มี Gen ใหม่ค่ะ ที่เรียกว่า SandwichGeneration SandwichGeneration คืออะไร วันนี้เราลองมาสแกนบทความจากหลายสำนักกันนะคะ เพื่อแชร์ในประเด็น ทำอย่างไรเมื่ออยู่ใน SandwichGeneration วัยที่ต้องแบกภาระดูแลคน สอง เจน SandwichGeneration คำนี้นะคะ เกิดขึ้นมาหลายทศวรรษแล้วค่ะ ข้อมูลจากศูนย์วิจัย Pew Research Center นะคะ จากสหรัฐอเมริกา ได้รวบรวมข้อมูลประเด็นทางสังคม โดยเฉพาะแนวโน้มทางประชากรศาสตร์ของโลกเนี่ย ได้ระบุเอาไว้นะคะว่า SandwichGeneration หมายถึงคนวัยทำงานที่อายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีนะคะ ซึ่งเป็นช่วงที่เป็นหลักเป็นฐานกันแล้ว และส่วนใหญ่เนี่ยมีพ่อแม่อยู่ในวัย หกสิบห้า ปีขึ้นไปที่อยู่ในความดูแล รวมทั้งมีลูกนะคะ อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี หรือว่ามีลูกที่บรรลุนิติภาวะแล้วนะคะ แต่ยังต้องได้รับการดูแลสนับสนุนจากพ่อแม่อยู่ ซึ่งการสำรวจเนี่ยพบว่ามี SandwichGeneration เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่มีอายุระหว่าง สี่สิบถึงห้าสิบเก้า ปี และก็ประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีอายุน้อยกว่า สี่สิบ ปี และ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปี เป็นทั้งเพศชายเพศหญิงนะคะ มีอัตราส่วนของการเป็น SandwichGeneration เนี่ยใกล้เคียงกัน สำหรับงานวิจัยของไทยที่เผยแพร่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้พบว่าอายุเฉลี่ยของกลุ่มตัวอย่าง SandwichGeneration ในไทยนะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้าจุดหกเจ็ด ปีค่ะ ซึ่งเป็นวัยที่ใกล้เกษียณอายุแล้วนะคะ ที่ยังมีภาระเลี้ยงดูลูก และก็ยังต้องหารายได้เพื่อดูแลพ่อแม่ที่เข้าสู่วัยเกษียณอีกด้วยค่ะ การอยู่ตรงกลางระหว่าง สอง Generation ของ SandwichGeneration นี่เองนะคะ ก็เลยมีคำเรียกเจนนี้นะคะ อีกคำหนึ่ง เรียกว่าวัยแห่งการเป็น The แบก แบกอะไรก็คือแบกภาระนั่นเองค่ะ เป็นสิ่งที่ SandwichGeneration เนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ การเผชิญกับสภาพเศรษฐกิจและก็สังคมที่ผันผวนเนี่ยทำให้ SandwichGeneration เนี่ยต้องแบกความรับผิดชอบที่หนักอึ้งเอาไว้บนบ่า วางก็ไม่ได้ ก้าวไปข้างหน้าก็ลำบาก ถูกบีบอัดด้วยภาระหน้าที่ของการเป็นพ่อแม่ และก็ลูกที่ดีในเวลาเดียวกัน ลองสำรวจตัวเองนะคะ ว่าคุณอยู่ในกลุ่มนี้หรือเปล่า ทำหลายๆภารกิจในหนึ่งวัน ทั้งดูแลลูกแล้วก็ดูแลพ่อแม่วัยเกษียณ ถึงบ้านดึกดื่นบางทียังต้องมานั่งทำงานบ้านต่ออีกนะคะ จนกระทั่งถึงเวลานอน ภารกิจทั้งหมดเนี่ยจะวนซ้ำเป็นรูปแบบเดียวกันทุกๆวัน หากชีวิตของใครนะคะ ใกล้เคียงกับสถานการณ์แบบนี้เป็นไปได้ค่ะว่าคุณคือ Sandwich Generation แล้วค่ะ ถ้าเรามองย้อนไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด นะคะ หรือประมาณ สี่สิบ กว่าปีที่แล้ว มีนักสังคมสงเคราะห์คนหนึ่งค่ะ ที่ชื่อว่า โดโรธี มิลเลอร์ นะคะ เริ่มใช้คำ Sandwich Generation นี้เพื่ออธิบายถึงผู้หญิงวัย สามสิบถึงสี่สิบ ปีที่ต้องดูแลคน สอง Generation ในบ้านในครอบครัวเดียวกัน เปรียบเหมือนคนคนนั้นน่ะนะคะ เป็นไส้กลางของแซนด์วิชที่ถูกบีบอัดด้วยความรับผิดชอบ ทำไมถึงเกิด Sandwich Generation ขึ้นมาได้ บทความของ The Matter นะคะ ให้เหตุผลแรกเอาไว้ค่ะว่า เป็นเพราะว่าโครงสร้างประชากรที่เปลี่ยนไปเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มตัวค่ะ คนรุ่นพ่อแม่ที่เป็น Baby Boomer นะคะ ตอนนี้เป็นสัดส่วนประชากรที่ใหญ่ที่สุด กำลังก้าวเข้าสู่วัยเกษียณอายุทั้งหมดแล้วค่ะ เมื่อก่อนนะคะ Baby Boomer เนี่ยเป็นแรงงานทำงาน โครงสร้างประชากรก็มีคนทำงานมากกว่าคนวัยเกษียณ ทำให้การจัดสรรทรัพยากรของรัฐเนี่ยนะคะ เพื่อที่จะดูแล Baby Boomer ในยุคนั้นเนี่ยมีเพียงพอค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ คนวัยทำงานเริ่มมีสัดส่วนที่น้อยลงเรื่อยๆค่ะ ในขณะที่คนมีอายุยืนยาวกันมากขึ้น แต่ความแข็งแรงของร่างกายนั้นไม่ได้เพิ่มขึ้นตามกาลเวลานะคะ ก็เลยทำให้เกิดเป็นภาระค่าใช้จ่ายการรักษาพยาบาลเพิ่มขึ้นด้วย และที่สุดนะคะ ก็ตกมาเป็นภาระของคนรุ่น Sandwich Generation อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นเองค่ะ สำหรับเหตุผลที่สองนะคะ ก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายครัวเรือนที่ถีบตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งภาวะเงินเฟ้อ สินค้าบริการมีราคาแพงขึ้นมากนะคะ ขณะที่รายได้ต่อหัวนั้นกลับเพิ่มขึ้นในสัดส่วนที่น้อยกว่าค่าใช้จ่ายค่ะ แล้วก็กระทบไปถึงเรื่องของการเก็บออมเงินด้วยนะคะ รวมทั้งการจัดสรรเงินก็ยากมากขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะ แต่เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ นิยามของ Sandwich Generation เนี่ยเริ่มขยายวงกว้างมากขึ้น เป็นใครก็ได้ค่ะที่ต้องแบกรับหน้าที่จากทั้งสองทิศทาง ยิ่งในช่วงวิกฤตโรคระบาดเนี่ยนะคะ ผู้คนจำนวนมากเลยเนี่ยเข้าสู่ยุค Sandwich Generation ได้อย่างรวดเร็ว และไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะ โดยเฉพาะการที่ต้องเผชิญกับภาวะด้านการเงิน การดูแลสภาพร่างกายและก็จิตใจของคนสองเจน และรวมทั้งต้องประคับประคองชีวิตในแต่ละวันของตัวเองอีกด้วยนะคะ กลับมาดูผลสำรวจของ Pew Research Center กันอีกทีนะคะ เราจะพบว่าชาว Sandwich Generation มีแนวโน้มจะรู้สึกกดดันมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของเวลา ประมาณ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ระบุว่าพวกเขาเนี่ยจะรู้สึกเร่งรีบอยู่เสมอนะคะ เพราะต้องจัดการตารางชีวิตมากมาย มากกว่าการทำงานปกตินะคะ เพื่อที่จะดูแลในครอบครัวด้วย ยิ่งถ้าเป็นครอบครัวขนาดเล็กเนี่ยยิ่งทำให้พวกเขาต้องแบกรับภาระหนักขึ้นนะคะ บางคนเนี่ยถึงก็ต้องลางานหรือว่าออกจากงานมาเพื่อดูแลคนในครอบครัว เพราะว่าไม่มีญาติพี่น้องคนอื่นเข้ามาช่วยดูแล ถ้าภาวะแบบนี้เกิดขึ้นกับใครนะคะ ก็น่าจะมีความเครียดสะสมอยู่พอสมควร Sandwich Generation เนี่ยส่วนใหญ่จะเผชิญความเครียดค่ะ ทั้งจากความรู้สึกว่าดูแลทุกคนในครอบครัวได้ไม่ดีพอ รวมทั้งความเครียดทางร่างกายจิตใจ ที่หาเวลาพักผ่อนหรือว่าออกกำลังกายให้ตัวเองแทบไม่มีนะคะ คุณผู้ฟังคะ ไม่ใช่ Sandwich Generation จะมีแต่เรื่องเครียดๆเท่านั้นนะคะ จากการสำรวจของ Pew Research Center ก็พบอีกเช่นกันค่ะว่า ระดับความสุขในชีวิตภาพรวมของเจนนี้นะคะ ไม่ได้ตกต่ำมากค่ะ หลายคนเนี่ยกลับ enjoy กับชีวิตวุ่นๆวายๆนะคะ ตอนนี้เห็นมันเป็นเรื่องธรรมชาติตามครรลองของวัฏจักรชีวิตค่ะ แล้วก็ชอบที่จะได้ดูแลครอบครัว หลายคนเนี่ยจัดสรรเวลาลี้ภัยจากความวุ่นวายในแต่ละวันนะคะ ด้วยการไปนั่งสมาธิบ้าง หรือว่าไปพักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็กลับมา move on ต่อได้นะคะ เพียงแต่แค่ปรับตัวเท่านั้นค่ะ แต่จุดใหญ่ใจความนะคะ ผลวิจัยระบุว่าการที่ใครสักคนเนี่ยจะไม่ทุกข์กับภาระที่เขาแบกอยู่ได้นั้นเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าการเงินในครอบครัวของพวกเขาค่อนข้างมั่นคงเพียงพอที่จะ support เจนที่ต้องดูแลนั่นเองค่ะ เรามาดูงานวิจัยในไทยนะคะ ที่เผยแพร่ไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในหัวข้อที่ชื่อว่าผลกระทบของภาระความรับผิดชอบกับความพึงพอใจในชีวิตของกลุ่ม Sandwich Generation ได้ระบุเอาไว้นะคะว่าภาระความรับผิดชอบของผู้ที่อยู่ในกลุ่ม Sandwich Generation นั้นมีเรื่องของสถานภาพความมั่นคงทางเศรษฐกิจเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างมีนัยสำคัญนะคะ สะท้อนให้เห็นว่าความเครียดส่วนใหญ่ของคนในเจนนี้เนี่ยมักมาจากความพร้อมหรือว่าไม่พร้อมของทรัพยากรที่มีอยู่นะคะ ทั้งด้านการเงินและก็เวลา พวกเขาไม่ได้รู้สึกแย่นะคะ กับภาระหน้าที่ที่พวกเขาต้องรับผิดชอบ ตราบใดที่มีความมั่นคงทางรายได้ค่ะ แอทินาวลาแชนโทนีนะคะ แพทย์อายุรศาสตร์แห่งมหาวิทยาลัย เซาท์แฮมป์ตัน กล่าวเอาไว้นะคะว่าในประเทศจีนนั้นรัฐยังคงพึ่งพาครอบครัวในการดูแลผู้สูงอายุและเด็กเล็กค่ะ ดังนั้นเวลาพ่อแม่ออกไปทำงานเนี่ยนะคะ แต่ไม่ได้มีเงินมากพอที่จะจ้างพี่เลี้ยงเด็ก ปู่ย่าตายายจะเข้ามามีบทบาทสำคัญ แล้วก็ทำหน้าที่ในส่วนนี้แทนค่ะ ในประเทศไทยเองเนี่ยนะคะ มีโมเดลนี้เนี่ยกระจายไปทั่วทุกระดับชั้นของสังคมค่ะ แต่ในหลายประเทศเองก็รัฐก็มีนโยบายนะคะ หรือว่ามีบริการสาธารณะ หรือว่าเป็นรัฐสวัสดิการที่มารองรับปัญหาดังกล่าวด้วย เช่นมีการมีเงินอุดหนุนเพื่อดูแลเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุในครอบครัวนะคะ บทความหนึ่งค่ะจากกรุงศรี The Coach นะคะ เน้นเรื่องสภาพเศรษฐกิจเป็นเรื่องใหญ่ค่ะ น่าสนใจที่หนึ่งในวิธีที่สามารถช่วยเหลือคนรุ่น Sandwich Generation จากความเครียดได้ก็คือการวางแผนการเงิน ที่จะช่วยให้เจนนี้นะคะ สามารถจัดสรรเงินได้อย่างมีเป้าหมาย แล้วก็บริหารการเงินให้เหมาะกับสิ่งสำคัญก่อนหลังได้ค่ะ และการบริหารจัดการเงินสด สิ่งที่สำคัญที่สุดในขั้นตอนนี้ก็คือทำอย่างไรให้เหลือเงินออม รวมทั้งเรื่องบริหารความเสี่ยง ด้วยการทำประกันให้ครอบคลุม รวมทั้งรู้จักเรื่องการลงทุนที่เหมาะสมนะคะ คุณผู้ฟังคะ ถ้าพูดเรื่องของภาวะความกดดันแล้วก็ความเครียดของ Sandwich Generation เนี่ยนะคะ มีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งค่ะ ชื่อว่า The Sandwich Generation's Guide to Elder Care นะคะ ผู้เขียนคือ ฟิลิป รัมริล ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและก็ฝึกอบรมของมหาวิทยาลัยเคนตักกี้ สหรัฐอเมริกา เขาได้เขียนอธิบายในเรื่องนี้นะคะว่าคนเจนนี้เนี่ยกำลังเผชิญกับสิ่งที่มีความซับซ้อนอย่างมากนะคะ สอดคล้องกับบทความของ แคโรล อาบายา นะคะ ซึ่งเป็นนักข่าวแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญเรื่อง Sandwich Generation ได้นิยามความซับซ้อนในการเป็นผู้ดูแลคนหลายๆ Generation เนี่ยในเวลาเดียวกันว่าเป็น Club Sandwich Generation นะคะ ที่ไม่ได้มีแค่ไส้ตรงกลางระหว่างขนมปังสองแผ่นเท่านั้น แต่เป็นไส้แซนด์วิชหลากหลายที่ทับซ้อนด้วยขนมปังหลายๆแผ่นต่างหาก ความเครียดจึงเป็นภัยต่อใจของ Sandwich Generation นะคะ หากคุณเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัว ความกดดันก็ยิ่งเพิ่มขึ้นทวีคูณค่ะ เพราะว่ารายได้ของเราเนี่ยไม่ได้ใช้เพื่อตัวเองเท่านั้นนะคะ แต่ยังมีพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ไปจนถึงลูกหลานที่ต้องพึ่งพิงรายได้จากเราค่ะ ความเครียดอันนี้เนี่ยจึงไม่ใช่ความเครียดธรรมดาทั่วไปในชีวิตประจำวันนะคะ มันเป็นความซับซ้อนอยู่มากๆเลย และก็มีความรู้สึกผิดที่ค่อยๆกัดกินในใจของบางคนได้นะคะ ว่าตัวเองนั้นดูแลทุกคนได้ไม่ดีพอ ความวุ่นวายซับซ้อนในแต่ละวันเนี่ยอาจทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวนั้นห่างเหินมากขึ้นด้วยค่ะ แต่อย่ากังวลไปค่ะ ถ้าคุณเป็น Sandwich Generation ทุกอย่างมีทางออกเสมอนะคะ หากเรียนรู้ฝึกฝนที่จะรับมือกับสถานการณ์อย่างที่เป็นจริง โดยที่ไม่กดดันตัวเองมากเกินไป ต้องไม่ลืมนะคะว่าตัวเรานั้นคือคนสำคัญที่สุดที่ต้องถนอมไว้ให้ดีค่ะ และนี่คือวิถีของ Sandwich Generation นะคะ ที่จะดูแลตัวเองให้ผ่อนคลาย และรู้สึกผิดน้อยลงค่ะ ประการแรกค่ะ การให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเอง ให้เวลากับตัวเองนั้นสำคัญมากๆนะคะ ต้องไม่ลืมว่าหากเราล้มไปสักคนเนี่ย คนที่ต้องพึ่งพิงเรารอบๆตัวก็จะลำบากไปทั้งหมดค่ะ คำแนะนำก็คือลองตื่นเช้าขึ้นสักครึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อออกกำลังกาย คุณผู้ฟังอาจคิดไม่ถึงนะคะ ว่าการออกกำลังกายเพียง สามสิบ นาทีต่อวันเนี่ย ช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นจริงๆค่ะ และถ้าช่วงเย็นหรือว่าก่อนนอนเนี่ยนะคะ เรามีเวลาว่างให้ตัวเองมากขึ้นได้เนี่ย ก็ทำสิ่งที่ชอบค่ะ เช่นอาจจะดูซีรีส์ ฟังเพลง หรือว่าแต่ละเดือนเนี่ยนะคะ ลองนัดสังสรรค์กับเพื่อนสนิท สร้างพลังบวกให้กับชีวิตตัวเองบ้างนะคะ ประการที่สองค่ะ เราลองฝึกปฏิเสธบ้าง การที่เราเป็นคนใจดีชอบช่วยเหลือผู้คนนั้นเป็นเรื่องดีนะคะ แต่ในข้อดีเนี้ยก็อาจจะกลายเป็นจุดที่คนอื่นเขาเอาเปรียบเราได้ ควรฝึกปฏิเสธแบบที่ไม่ต้องมีคำอธิบายอะไรต่อท้ายนะคะ Sandwich Generation นั้นนะต้องระลึกอยู่เสมอค่ะว่าเวลาและพลังงานเป็นสองสิ่งที่มีค่านะคะ ที่ไม่ควรเสียให้ใครโดยไม่จำเป็น ในประการที่สามนะคะ ลองใช้โอกาสนี้สานสัมพันธ์ บริหารจัดการให้ปู่ย่าตายายเนี่ยช่วยดูแลหลานๆนะคะ ขณะที่เราต้องออกไปทำงาน ก็จะช่วยลดเรื่องค่าใช้จ่ายที่ต้องไปฝากเลี้ยงตามสถานรับเลี้ยงเด็กต่างๆ หรือว่าจ้างพี่เลี้ยงมาดูแลที่บ้าน ขณะเดียวกันนะคะ การทำเช่นนี้เนี่ยก็ช่วยให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองเจเนอเรชันให้เด็กๆเนี่ยได้ใกล้ชิดกับปู่ย่าตายายในทางกลับกันนะคะ ผู้สูงอายุเองก็จะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีคุณค่าที่ได้ช่วยดูแลหลานๆ และข้อที่สี่นะคะ ประการสุดท้ายจงรับเท่าที่รับไหวค่ะ การดูแลพ่อแม่ในวัยชราแล้วก็เลี้ยงดูลูกนะคะ วัยเรียนเนี่ยเป็นหน้าที่ระยะยาว คนที่ดูแลเนี่ยจำเป็นต้องหมั่นประเมินสภาพร่างกาย สภาพจิตใจแล้วก็กำลังทรัพย์ของตัวเองนะคะ ว่ามีขีดจำกัดแค่ไหน ถ้าหากเราได้หารือกับพี่น้องคนอื่นๆ เพื่อให้เข้ามาช่วยเหลือได้บ้างเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะ การขอความช่วยเหลือพี่น้องนะคะ ไม่ได้หมายความว่าเราอ่อนแอนะคะ หรือว่าเราเห็นแก่ตัว หากเรารู้สึกว่าบางเรื่องนี่หนักเกินจะแบกรับเนี่ย ควรจะระบายให้กับคนใกล้ตัว แล้วก็มองหาตัวช่วยนะคะ ที่จะมาพูดคุยหรือรับฟังปัญหาของเรา หรือบางทีอาจจะขอพูดคุยกับจิตแพทย์เพื่อขอคำแนะนำดีๆ ก็ได้ค่ะ ท้ายที่สุดนี้นะคะ อย่าลืมนะคะว่าทำเพื่อตัวเองบ้าง สิ่งใดที่จะให้รางวัลกับตัวเองนี่นะคะ อย่ารีรอที่จะทำ เพื่อที่จะเข้าไปสร้างชีวิตชีวา สร้างพลังบวก ให้เราเดินบนเส้นทางของคนรุ่น SandwichGeneration ได้อีกยาวไกลค่ะ ขอขอบคุณบทความจากไทยรัฐออนไลน์ และ The Matter รวมทั้งกรุงศรี The Coach และขอขอบคุณสำนักสนับสนุนสุขภาวะองค์กร สสส และมูลนิธิสถาบันพัฒนาการเรียนรู้ ผู้สนับสนุนรายการภายใต้โครงการศูนย์สื่อสารและประสานงาน ภาคีเครือข่ายสุขภาวะองค์กร พบกับ Happy Workplace Read and Share ใน อี พี หน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ